สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการกสลนิววันนี้ผมอยู่ที่กระทรวงแรงงานครับ ซึ่งเป็นสถานที่ประกาศเจตนารมณ์และลงนามบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือการป้องกันและแก้ไขปัญหา การใช้แรงงานเด็ก และแรงงานบังคับในกิจการสินค้าประเภท กุ้ง ปลา อ้อย และเครื่องนุ่งห่มครับ ระหว่างกระทรวงแรงงานโดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานร่วมกับ 12 องค์กร เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาแรงงานเด็ก และแรงงานบังคับ รวมไปถึงการดูแลคุณภาพชีวิตของแรงงาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากลครับ บรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยครับ กระทรวงแรงงาน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จัดพิธีลงนามบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็ก และแรงงานบังคับ ในกิจการสินค้าประเภทกุ้ง ปลา อ้อย และเครื่องนุ่งห่ม เป็นการแสดงความมุ่งมั่น และการตกลงร่วมกันของหน่วยงาน 13 หน่วยงานได้แก่ สมาพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย สหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ชมรมสถาบันชาวไร่อ้อยภาคอีสาน สมาคมอุตสาหกรรมทูน่าไทย สมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย สมาคมอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทย สมาคมกุ้งไทย สมาคมผู้เลี้ยงกุ้งทะเลไทย สมาคมกุ้งตะวันออกไทย สมาพันธ์การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทย คลัสเตอร์สหกรณ์กุ้งคุณภาพภาคใต้ และหน่วยงานสุดท้าย คือกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ที่จะร่วมมือปฏิบัติตามแนวทางการดำเนินงานของสถานประกอบกิจการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับ ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะได้รวบรวมจัดทำเป็นรายงานที่แสดงถึงความมุ่งมั่นของรัฐบาลไทยในการต่อต้านการใช้แรงงานเด็ก และแรงงานบังคับในกิจการดังกล่าว และเสนอต่อกระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกาต่อไป
ครับเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถูกจัดลำดับอยู่ในบัญชีรายชื่อสินค้าที่มีเหตุอันเชื่อได้ว่ามีการผลิตแล้วก็ใช้แรงงานเด็กหรือแรงงานบังคับ ซึ่งมันก็ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย เกิดผลในทางจิตวิทยาต่อผู้บริโภคในตลาด โดยเฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกาและกลุ่มประเทศในทวีปยุโรป เราถูกใช้เป็นข้ออ้างในการกีดกันสินค้าทำให้มีผลกระทบต่อธุรกิจส่งออกอันถือเป็นแหล่งรายได้ทางหนึ่งของประเทศไทย ดังนั้นเนี่ยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่มีภารกิจในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงานให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล จึงได้ร่วมมือกับ 12 องค์กร ซึ่งก็ได้แก่สมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทย แล้วก็ได้มีการประกาศเจตนารมณ์แล้วก็ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเป้าหมายที่เราคาดหวังก็คือว่าเราจะถอดสินค้านะครับรายการเนี่ยอย่างน้อย1รายการภายในปี 2565 นะครับก็อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หรือว่าเจตนารมณ์ในการ จัดพิธีลงนามบันทึก MOU ในวันนี้ครับ
ค่ะในฐานะที่เป็นผู้แทนขององค์การแรงงานระหว่างประเทศในการที่มาเข้าร่วมพิธีเป็นสักขีพยานในงานวันนี้นะคะ ILO ขอแสดงความชื่นชมให้กับกระทรวงแรงงาน แล้วก็หน่วยงานทางภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่มาร่วมลงนามในวันนี้ค่ะ การลงนามเพื่อขจัดการใช้ปัญหาแรงงานเด็กแรงงานบังคับ นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดีในการที่จะส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรม ปฏิบัติตามมาตรฐานแรงงาน ทั้งในระดับประเทศและในระดับสากลได้อย่างดีเยี่ยมขึ้นไป เป็นการพัฒนาระบบแรงงานสัมพันธ์ และก็ระบบแรงงานที่มีอยู่ในประเทศไทยให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ILO ขอแสดงความยินดีกับรัฐบาล และภาคเอกชนในความร่วมมือในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ เราได้มาทำ MOU ร่วมกันนะครับกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้แรงงานเด็ก ส่วนผมอยู่ในฐานะที่ เรื่องอ้อย นะครับหนึ่งในหลายๆตัวพืชหลายๆตัวที่เกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานเด็ก วันนี้ดีใจ นะครับที่เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้มาทำข้อตกลงกัน ขอยืนยันตรงนี้นะครับว่าเราให้ความร่วมมือกับกระทรวงแรงงานอย่างดียิ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับ การลงนามในวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการร่วมมือกันดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับอย่างจริงจัง เพื่อให้ประเทศไทยถูกถอดรายการสินค้าออกจากรายการที่ถูกขึ้นบัญชีในสินค้าประเภท กุ้ง ปลา อ้อย และเครื่องนุ่งห่มในอนาคตครับ ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานได้ที่ ช่อง YouTube กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สวัสดีครับ
กสร.คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน